ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีต้นกล้าพันธุ์ปาล์มจำหน่ายนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ต้นเตี้ยใบทางสั้นค่ะ จะเห็นว่าอายุปาล์มนะคะ ก็อยู่ที่ 8 เดือน แล้วก็ 10 เดือนค่ะ 12 เดือนค่ะ พร้อมที่จะปลูกนะคะ มีหลายรุ่นนะคะ ต้องอยู่ที่ว่าพื้นที่ไหนของเกษตรกรนะคะ เหมาะสมกับอายุปาล์ม ถ้าคิดจะปลูกปาล์มก็โทรติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 0818444420 นะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ต้นเตี้ยใบทางสั้นค่ะ เรารับจองแล้วก็มัดจำไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดเกษตรกรสนใจที่จะปลูกก็มาจองต้นพันธุ์ได้ค่ะ ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ จะเห็นว่าเยอะมากเลยค่ะ ต้นพันธุ์อันนี้ทางศูนย์ได้คัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์มากค่ะ อยู่ที่กำแพงเพชรนะคะอำเภอบึงสามัคคีค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะคะ พันธุ์โคตรดกค่ะ ลูกดกเต็มคอหมดเลยค่ะ เกษตรกรที่คิดจะปลูกปาล์มก็มาเที่ยวชมสวนของคุณชัยชนะได้นะคะ อยู่ที่อำเภอบึงสามัคคีนะคะพร้อมแนะนำให้คำปรึกษาค่ะสำหรับเกษตรกรที่คิดจะปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ